ในคลิปนี้เราจะวาดเส้น perpendicular bisector straight line นะคะ นั่นหมายความว่าเส้น perpendicular ที่แบ่งครึ่งเส้นตรงพอดีค่ะ ก่อนอื่นสร้างเส้นตรงขึ้นมานะคะ มิสตั้งชื่อมันว่า เอ็ม เอ็น หลังจากนั้นวัดขนาดของวงเวียนให้กลางเท่ากับเส้นตรงที่เราเพิ่งสร้าง สร้างเส้น arc เพื่อสร้างจุดตัดทั้งข้างบนและข้างล่างค่ะ โดยไม่มีการปรับความกว้างของวงเวียนนะคะ คงไว้เท่าเดิม เมื่อได้จุดตัดทั้งข้างบนและข้างล่างค่ะ ใช้ไม้บรรทัดลากลงมานะคะ เส้นที่เราได้จะมีขนาดแบ่งครึ่งเส้น เอ็ม เอ็น พอดีค่ะ แล้วก็จะได้ right angle นะคะ ทั้งข้างบนและข้างล่างค่ะต่อไปมิจะวาด right angle on the straight line นะคะ นั่นก็คือการสร้างมุมฉากบนเส้นตรงนะคะ มิกำหนดเส้นตรงขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นมิกำหนดจุดที่มิสต้องการสร้างมุมฉากลงมานะคะ ตรงนี้มิสตั้งชื่อไว้ว่า C ค่ะ จากจุด C นะคะ ปักวงเวียนและสร้างเส้น arc ทั้งซ้ายและขวา โดยใช้ขนาดเท่ากันค่ะ ปรับวงเวียนให้ได้ความกว้างระหว่างสองเส้น arc นะคะ หลังจากนั้นสร้างจุดตัดซ้ายและขวาค่ะ โดยไม่มีการปรับวงเวียนนะคะ เมื่อได้จุดตัดแล้ว ลากเส้นตรงจากจุดตัดลงมาถึงเส้น C ค่ะ เราจะได้ right angle นะคะ right angle ก็คือมุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศาพอดีค่ะ ง่ายๆใช่ไหมคะต่อไปมิจะสร้างเส้น perpendicular นะคะ ตามจุดที่กำหนดนะคะ ก่อนอื่นให้ปักพินตรงจุดที่กำหนด กลางวงเวียนและสร้างเส้น arc ตัดเส้นตรงทั้งซ้ายและขวาค่ะ หลังจากนั้นปรับวงเวียนให้ได้ขนาดความกว้าง ตามเส้น arc ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะคะ และสร้างจุดตัดข้างล่างค่ะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาโดยไม่ปรับวงเวียนนะคะ เมื่อได้จุดตัดแล้ว ลากเส้นตรงลงมาค่ะ จากจุด A ที่เป็นจุดที่กำหนดเมื่อสักครู่ ลงมาถึงจุดตัด เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เองค่ะ